Hello，大家好，我是小宝的妈咪，你呢？
Hello，大家好，我是小宝。
看谁的脸大？
小宝，你是不是酸菜馅的包子？
你看，
你的脸是椭圆形的。
你的脸才是椭圆形的呢。
啊，我的是圆形，你是椭圆形。
那
不要这个，这个能脸
那那那我的脸说你你不是说我的脸像什么来着？
你的脸不是像馒头吗？
你不是说我的。
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำซีรีส์จีนเรตติ้งปัง รักนี้ไม่มีลืมเลือน ออนแอร์ได้ไม่กี่วันยอดดูก็พุ่งกว่า สามร้อย ล้านวิวเลยทีเดียวนะครับ Unforgettable Love หรือรักนี้ไม่มีลืมเลือน เป็นซีรีส์จีนแนวรักโรแมนติก ยอดนิยมที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกัน บอกเล่าถึงเรื่องราวของเฮ่อเสี่ยวเยี่ยน ซี โอ ไอ หนุ่มสุดหล่อแห่งเฮ่อซื่อกรุ๊ป และเฉินอี้เย่นักจิตวิทยาเด็กผู้แสนอ่อนโยน ที่ตอนแรกเริ่มต้นจากการเป็นคู่กัด จนได้จับพลัดจับผลูมาแต่งงานกันด้วยเหตุจำเป็นบางอย่าง ซึ่งมีตัวแปรสำคัญเป็นเสียวเป่าลูกชายตัวน้อยของเฮ่อเสี่ยวเยี่ยน ที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์และการสื่อสารนะครับ ด้วยความใกล้ชิดในฐานะสามีภรรยาจำเป็นที่ยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ผนึกกับความป่วนของเจ้าคิวบิดตัวจิ๋วประจำบ้าน ที่อยากให้เฮ่อฉิวเยี่ยนและฉินอีเย่ลงเอยกันเร็วๆ ทำให้น่าลุ้นมากกว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ก็ต้องไปติดตามกันได้ในซีรีส์นะครับ แน่นอนว่าสำหรับซีรีส์กระแสดียอดวิวการันตีความเลิศความปังแบบนี้ ก็ไม่ควรพลาดใครที่ยังไม่ดูก็ขอแนะนำว่าให้ไปดูได้เลยนะครับ ความขึ้นชื่อว่าจำนวนตอนที่ค่อนข้างเยอะของซีรีส์จีนก็น่าจะเป็นเหตุผลแรกๆเลย ที่ทำให้คนที่อาจไม่ใช่สายซีรีส์จีนตัวยง ต่างพากันลังเลที่จะเลือกหยิบซีรีส์จีนสักเรื่องหนึ่งขึ้นมาดูนะครับ ก็แน่นอนว่าสำหรับใครที่อยากจะหาซีรีส์จีนแนวรักโรแมนติกดูสักเรื่องแล้วก็รักนี้ไม่มีลืมเลือนก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะมากนะครับ เพราะมีจำนวนตอนกลุ่มกลิ่มเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ตอนเท่านั้นเอง ซึ่งจากจำนวนนี้ก็ถือว่าเป็นเรทที่น้อยมากแล้วเมื่อเทียบกับเหล่าบรรดาซีรีส์จีนเรื่องอื่นๆนะครับ นอกจากเรื่องราวของจำนวนตอนที่รับรองว่าดูแล้วหืดไม่ขึ้นคออย่างแน่นอน ในส่วนของเนื้อหาด้วยความรักที่รักนี้ไม่มีลืมเลือน เป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกที่เน้นเรื่องราวความรักแสนหวานของพระเอกนางเอก ทำให้เหมาะสำหรับการดูเพื่อความผ่อนคลาย ซึ่งบอกเลยว่าการดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะนะครับ แค่เตรียมหัวใจให้พร้อมมารอเก็บความฟินกันไปแบบเต็มๆก็เกินพอแล้วล่ะครับ ในส่วนของนักแสดงซีรีส์จีนแนวรักโรแมนติกเรื่องนี้ ก็ได้เว่ยเจ๋อหมิง นักแสดงหนุ่มจีนงานดี เจ้าของบทบาทพระเอกจากซีรีส์เรื่อง Perfect and Casual เมื่อปี สองพันยี่สิบ มารับบทเป็นเฮ่อเฉียวเยี่ยนนะครับ ให้โดยในเรื่องความเหมาะสมของการคัดเลือกบทพระเอก นี้ก็ต้องบอกเลยว่า ลุคแสนสุขุมที่มาพร้อมกับเบ้าหน้าฟ้าประทานของเว่ยเจ๋อหมิงนั้น ช่างรับบทของท่านประธานสุดหล่อมาดนิ่งสุดๆได้เลยนะครับ ส่วนในบทของเฉินอีเย่นักจิตวิทยาเด็กผู้แสนอ่อนโยนนางเอกของเรื่องก็งานดีไม่แพ้กันนะครับ ก็ได้หูอี้เสวียนนางเอกสาวตากลมสุดคิ้วมารับบทนี้ให้ โดยสำหรับตัวของหูอี้เสวียนนั้น นอกจากหน้าสุดน่ารักแล้วชวนมองให้เพลินตาแล้วในเรื่องฝีมือการแสดงบทรักแสนหวานนี้ก็เรียกว่ามีประสบการณ์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ การันตีจากการได้เล่นซีรีส์แนวน่ารักน่ารักอยู่หลายเรื่องนะครับ อาทิเช่น ฉันเป็นสัตว์เลี้ยงที่วัดต้าหลี่ ของปี สองพันสิบแปด My Dear Daddy Night ของปี สองพันยี่สิบ และคำสาปนิทราอลวนของปี สองพันยี่สิบ เช่นกันนะครับ ส่วนความน่ารักของเสียวเป่าเฮ่อเหวยเฟย ตัวละครเด็กน้อยลูกชายของพระเอกที่รับบทโดยน้องซุนซือเฉิง เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เชื่อว่าน่าจะทำให้คอซีรีส์หลายคนโดนตกกันหนักมากนะครับ โดยต้องบอกเลยว่าในเรื่องนี้นอกจากเสียวเป่าจะทำหน้าที่มาเป็นตัวสร้างสีสันความน่ารักระหว่างเรื่องราวแบบสามคนพ่อแม่ลูกแล้ว ก็ยังรับบทเป็นสุดยอดนักส่งที่เข้ามาเพิ่มความหวานให้กับคู่พระนางอีกด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโครงเรื่องแสนหวานที่ต้องมาคู่กับเคมีสุดเข้ากันของนักแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับซีรีส์แนวรักโรแมนติกสุดฟิน แน่นอนว่ารักนี้ไม่มีลืมเลือนนี้ก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่มีทั้งสองสิ่งที่ค่อนข้างเด่นชัดมากเลยทีเดียว ซึ่งขนาดถึงที่ว่าแม้จะผ่านช่วงแรกของการออกอากาศครั้งแรกมาได้เกือบครึ่งสัปดาห์แล้ว แต่แฮชแท็กความจิ้นของคู่พระนางเว่ยเจ๋อหมิงและหูอี้เสวียนที่มีชื่อว่า บรรยากาศความรักของเว่ยเจ๋อหมิงและหูอี้เสวียนนั้นก็ยังติดแฮชแท็ก search ในเหวยป๋อซึ่งเปรียบเสมือนทวิตเตอร์ของจีนอยู่เลยนะครับ แถมตอนนี้ยอดคนที่คลิกเข้าไปดูแฮชแท็กดังกล่าวก็มีจำนวนมากถึง สองร้อยสิบ ล้านวิวเลยทีเดียว สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็มีซับไทยพร้อมให้คอซีรีส์ในบ้านเราได้เติมเต็มความฟินกันแบบง่ายๆแล้วนะครับ ทางแพลตฟอร์มของไอฉีอี้โดยจะลงให้ได้ชมกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ โดยออนแอร์วันละสองตอน ซึ่งล่าสุดก็อัปเดตถึงตอนที่สิบกว่าแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ไม่ควรพลาดนะครับ รีบไปดูกันได้เลยนะครับในวันนี้